สวัสดีนักเรียนป .6 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่เรื่องเดิมก็คือความรู้พื้นฐานเรื่องทศนิยมนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ตอนเราเรียนต่อม .1 นะป .6 ก็ยังได้ใช้นั่นแหละ แต่ว่าตอนม .1 จะได้ใช้เยอะมากเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ ลองถามพี่ม .1 ดูนะ ถ้าเกิดใครรู้จักพี่ม .1 นะครับ ได้ใช้เยอะนะได้ใช้เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะดังนั้นครับคาบนี้จะเรียนอะไร จะเรียนเรื่องที่ตรงกันข้ามกับคาบแรกสุดเลยนะครับ คาบแรกสุดเราเรียนอะไรครับ เราเรียนแบบนี้ใช่ไหมเช่น3ส่วน10ให้เขียนเป็นทศนิยมถูกไหมลูกทำยังไงครับเศษ3ส่วน10ก็3มันจะมีจุดอยู่หลังสุดใช่ไหมครับ ก็คือเขาไม่บอกจุดต้องรู้เองว่าจุดอยู่หลังสุด ส่วน10เลื่อนไปหน้ากี่ตำแหน่ง ถ้าส่วน10เราจะเลื่อนไปหน้า1ตำแหน่ง นะครับ ก็คือ 0.3 นั่นเอง ใช่ไหมอีกสักตัวสิ7 5.3 แบบนี้ส่วน100ถ้าเหมือนข้อนี้จุดอยู่ตรงไหน รู้ไหมครับ รู้เพราะโจทย์บอกจุดแล้วนะครับ ถ้าโจทย์บอกจุดมาแล้วไม่ต้องเติมเองนะ ให้ใช้จุดที่โจทย์บอกนะครับ ส่วน100ก็คือเลื่อนไปหน้ากี่ตำแหน่ง เลื่อนไปหน้า2ใช่ไหมเลื่อนไปหน้า2ตำแหน่งก็1 2แบบนี้จะกลายเป็น 0.753 นั่นเอง นั่นคือคาบแรกที่เราเรียนถูกไม่ถูก นะครับ ซึ่งย้อนกลับไปความรู้ตอนป .5 อีกนั่นแหละ คำว่า4ส่วน2หมายความว่าอะไร หมายความว่า4ตั้งหารด้วย2นั่นเอง นะครับดังนั้นตัวนี้ก็คืออะไร ก็คือ3ตั้งหารด้วย10อันนี้ก็คือ 75.3 ตั้งหารด้วย100นะครับดังนั้นถ้าเกิดการหารลูกการหารเราจะเลื่อนจุดไปข้างหน้านะครับ ถ้าหารนะ จำ concept ไว้ดีๆนะครับ เลื่อนจุดไปหน้านะ เลื่อนจุด ไปหน้า โอเคไหมถ้าหารเราจะเลื่อนจุดไปข้างหน้า ตามศูนย์ใช่ไหมว่ามีศูนย์กี่ตัวนะครับลองเดาดูซิถ้าหารมันเลื่อนจุดไปข้างหน้าถ้าเกิดครูถามการคูณล่ะลูกลองเดาสิครับ คิดว่าจะเลื่อนจุดไหม เลื่อนจุดเหมือนกันแต่เลื่อนไปไงลองเดาสิ เลื่อนจุด ไปหลังครับ เนี่ยแหละครับคาบนี้ครูสอนแค่นี้แหละครับ คูณเลื่อนจุดไปข้างหลังเนี่ยครับ concept จบแค่นี้ฮะ เรียนคณิตศาสตร์ครับเรียนคณิตศาสตร์พยายามจับ concept แบบนี้ให้ได้เวลานักเรียนเรียนแต่ละคาบนะครับพยายามจับสูตรให้ได้จับกฎให้ได้จับ concept ในเรื่องที่เรียนให้ได้นะครับแล้วคณิตศาสตร์จะเรียนได้ง่ายขึ้นเยอะนะดังนั้นวันนี้จะเน้นตัวนี้นะครับ เพราะวันก่อนเราพูดการหารไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้เราพูดการคูณนะครับ อ้าวมาดูครับ ดังนั้นการคูณทศนิยมด้วยพหุคูณของ10คือ10ร้อยพันหมื่นแสนล้านแบบนี้ครับเราจะเลื่อนจุดไปทางขวามือของเราหรือจำง่ายๆเลื่อนไปข้างหลังอ่ะหารไปหน้าคูณกลับหลังแค่นั้นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ครับเราคูณด้วย10ใช่ไหมลูกคูณด้วย10เราจะเลื่อนจุดไปทางไหน ไปด้านหลังใช่ไหมครับ10มี0กี่ตัวล่ะมี0 1ตัวแสดงว่าเลื่อนมา1ตำแหน่งครับ ดังนั้นเราจะเอาจุดที่มีอยู่เลื่อนมา1ตำแหน่งโอเคไหมงั้นคำตอบคือเท่าไหร่ล่ะครับ 0.1 คูณ 10 ก็คือ 1 แล้วมีจุดอยู่ข้างหลังคำว่า 1 มีจุดอยู่ข้างหลังก็คือ 1 นั่นแหละใช่ไหมครับเพราะจำนวนทุกตัวในโลกใบนี้ถ้าไม่เขียนจุดจุดอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมครับดังนั้นเราเอาจุดออกได้นะครับถ้าอยู่หลังสุดตัวเดียวเลยแบบนี้นะครับเอาจุดออกได้โอเคนะตัวต่อไปครับ 2.3 คูณ 100 คำว่าคูณ 100 คำว่าคูณเลื่อนไปหลังใช่ไหมเลื่อนไปหลังกี่ตำแหน่ง100คือ0 2ตัวคือ2ตำแหน่งนะครับก็เลื่อนไป2ทีก็ทีที่1แล้วก็ทีที่2ไอทีที่1ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ทีที่2มีเลขไหมไม่มีครับต้องรู้เองว่าคือเลขอะไร ไม่มีคือเลข0นั่นเองนะครับก็2 3 0แล้วก็มีจุดใช่ไหมซึ่งจุดตรงนี้ไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับเพราะหลังจุดไม่มีเลขแล้วนะครับไม่ใส่ก็ไม่ผิด นะครับ ตอบ230เนาะเอาข้อต่อไปครับ อันนี้คูณ1อะไร 1,000 นะครับคำว่าคูณ 1,000 คือเลื่อนจุดไปทางหลังใช่ไหม กี่ตำแหน่ง 1,000 มี0 3ตัวคือ3ตำแหน่งใช่ไหมครับก็เลื่อนไป3ทีเนาะเลื่อนไปหลัง3ครั้งครับ1 2 3ไอ้ครั้งที่2ไม่มีต้องรู้เองว่าเป็นเลข0ครั้งที่3ไม่มีก็คือเลข0นะครับนั่นคำตอบคือ45600หรือว่า 45,600 นั่นเอง โอเคนะครับตัวต่อไปนะครับคูณกับอะไรคูณกับ10คูณกับ10คือเลื่อนไปหลัง1ตำแหน่งใช่ไหมครับเอาเลื่อนไป1ตำแหน่ง เลื่อนไปหลัง1ตำแหน่งจาก 7.89 จะกลายเป็น 78.9 นั่นเอง ได้ไหมครับ ตัวต่อไปนะครับคูณ100คูณคือเลื่อนไปหลัง100คือ2ตำแหน่งเพราะมี0อยู่2ตัวนะครับดังนั้นเลื่อนไปหลัง2ตำแหน่งก็เลื่อนไปครับ1 2พอเลื่อนไป2ตำแหน่งจุดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกหลังจุดมีเลขไหมครับหลังจุดไม่มีเลขก็คือเอาจุดออกไปเลยถูกไหมครับก็จะกลายเป็น 1,000 นะครับ234นั่นเอง ได้ไหม ได้นะโอเคครับข้อต่อไปคูณไล่คูณ 1,000 คูณคือเลื่อนไปหลังใช่ไหมครับจุดจะเลื่อนไปหลังนะครับเลื่อนไปหลังกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่ง เลื่อนสี1 2ครั้งที่3เนี่ยมีเลขไหมไม่มีคือ0ใช่ไหมครับ แล้วจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หลังจุดมีเลขไหมครับ 1,000 ไม่เกี่ยวนะ ไม่มีถ้าไม่มีก็คือเอาออกได้ถูกไหมครับเอาออกได้ก็จะกลายเป็น560นั่นเองนะครับข้อต่อไปนี่คูณอะไรคูณ10คือเลื่อนไปหลัง1ตำแหน่งถูกไหมครับเลื่อนไปหลัง1ตำแหน่ง นะครับก็เลื่อนไปปุ๊บ1ตำแหน่ง แบบนี้จุดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกระหว่าง8กับ9ครับหลังจุดมีเลขไหมมีถ้ามีเลขแบบนี้เราเอาจุดไปทิ้งได้ไหม ไม่ได้นะครับไม่ได้นะถ้าหลังจุดยังมีเลขอยู่ห้ามทิ้งนะครับ เห็นไหมหลังจุดยังมีตั้ง9มีตั้ง1เลยนะครับห้ามทิ้งแบบนี้ทิ้งไม่ได้ข้อสุดท้ายครับ ถ้าใช้วิธีเลื่อนจุดทำยังไง ไอ้คำตอบข้อสุดท้ายคุณเชื่อว่านักเรียนทั้งหมดนี่แหละต้องตอบได้ใช้ว่าต้องตอบได้นะป.6 ข้อสุดท้ายใครตอบไม่ได้เนี่ยน่าตีมากเลย นะครับนักเรียนรู้อยู่แล้วนะครับว่าคำตอบมันคือเท่าไหร่2 3 4แล้วเติม0ใช่ไหม แต่ครับถ้าใช้วิธีเลื่อนจุดคิดยังไง คิดยังไงนึกออกไหม2 3 4มีจุดไหมลูก คำตอบคือต้องตอบว่ามีนะครับ ถ้าตอบว่าไม่มีนี่คือตีมือเลยนะมีเพราะอะไรครับเพราะครูบอกแล้วว่าจำนวนทุกตัวในโลกใบนี้จุดจะอยู่หลังสุดนะถ้าโจทย์ไม่บอกนะครับแต่ถ้าเหมือนข้ออื่นเนี่ยโจทย์บอกใช่ไหมข้อนี้โจทย์ไม่บอกต้องรู้เองว่าอยู่หลังสุดนะครับพออยู่หลังสุดคูณ100คำว่าคูณ100คือเลื่อนไปหลัง กี่ครั้ง2ครั้ง2ตำแหน่งใช่ไหมก็เลื่อนไปสิ ก็เลื่อนไป1เลื่อนไป2จุดจะอยู่นี่ใช่ไหมไอ้ครั้งแรกเนี่ยมีไม่มีไม่มีคือ0มีไม่มีไม่มีก็คือ0เห็นไหมตรงกันไหมลูก ตรงกันนะครับดังนั้นคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเรียนเรื่องไหนก็ตามนะครับทุกเรื่องมันจะสัมพันธ์กันหมด มันจะเกี่ยวข้องกันหมดมันจะไม่มีการขัดแย้งกันเองในวิชานะครับนั้นการเรียนคณิตศาสตร์พยายามเชื่อมโยงให้ได้เนาะได้นะฝากการบ้านนะครับข้อ3ใหญ่หน้าที่88ยังอยู่หน้าเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าขึ้นหน้าใหม่แล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ